ผมว่าวันนี้ผมต้องการจะมาซื้อของไปทำขนมจีนน้ำยาปักใต้ ปักใต้บ้านเราต้องตำน้ำยาเลยให้เขารู้ว่ามันหรือ
เผ็ดอย่างตายเลย อืมเผ็ด อืม
ยิ้มทำไมวะ เริ่มกลัวเลยทิชชู่ยังมั้ยเนี่ย อร่อยอร่อย แต่มึงไม่มีทิชชู่ใช่ไหม อร่อยนะสิบให้ เก้าจุดห้าจุดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
เอาเฉพาะเทปนี้นะไอสัตว์
สวัสดีครับผมแซงนะครับทีมงาน bbn วันนี้เปิดกันข้างถนนเลยครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปตลาดสินทวี โอ้ยเป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงนิดๆคำพูดมันอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันตื่นเช้ามากตอนนี้รอแท็กซี่นะครับเพื่อไปตลาดสินทวี สักครู่สักครู่แท็กซี่มาแล้วแป๊บหนึ่ง ไปตลาดสินทวีครับ ไป รอคันต่อไปแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
ไปตลาดสินทวี ใช่ครับขอบคุณครับ ได้แล้วเว้ยไป ตอนนี้เรามาถึงตลาดสินทวีแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปกันอีกทีคือผมว่าวันนี้ผมต้องการจะมาซื้อของไปทำเขาเรียกว่าขนมจีนน้ำยาปักใต้ ปักใต้บ้านเราต้องตำน้ำยาเลยให้เขารู้ว่ามันหรือก็เลยต้องแบบตื่นเช้ามาซื้อแต่เดินไปหาซื้อลูกชิ้นปลาก่อนครับเพื่อใส่น้ำยากะทิ ลูกชิ้นมาแล้วลูกชิ้นปลา กับขนมจีนพอดีเลยมันอยู่ร้านเดียวกันร้านต่อไปที่จะไปซื้อก็คือ น่าจะเป็น เครื่องแกงกับกะทิแล้วก็ผักสด คนเยอะจัง เลยหรือยังวะ น่าจะอยากเจอกันทุกคนไปซื้อก่อน
ร้อยสิบครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เราเกิดปัญหาแล้วว่ะ นี่ร้านขายกะทิหยุด ก็พอได้แล้วมันจะเป็นแกงกะทิได้ไงวะ ร้านขายกะทิหยุด ชิบหายแล้ว โลตัสก็ได้ กะทิกล่องโลตัสก็แล้วกันก็น่าจะโอเคนะจะได้ถือโอกาสซื้อปลาด้วยวันนี้เลยใช้เป็นปลาทูน่า เพราะเราขี้เกียจต้ม ในเราได้ของมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางแท็กซี่ เจอแท็กซี่แป๊บนึงนะทุกคนได้ของครบแล้วขึ้นแท็กซี่กลับก่อน ไปซอยวัดยายล่มครับ วันนี้เจอแท็กซี่ดีไว้วันนี้ได้เลย ทุกคนเรามาถึงออฟฟิศแล้วเรามาดูกันว่ามีคนมาหรือยัง นี่มาเปิดประตูแล้ว
บันทึกเข้างานได้ค่ะ
ไปทำขนมจีนกัน คนเติมกะทิลงไปอีก กะทิตรงนี้นะครับเราจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าเข้าได้ เราจะมาคนพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันนะครับ ทำไมต้องลำบากอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยอย่าลืมนะลำบากขนาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ทีมงานต้องมาถ่ายเองนะ Boss ยังไม่ตื่นแต่ Boss จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าให้มาทำงานเดี๋ยวเรามาทำขนมจีนกินกันอย่าดูเดี๋ยวดู นี่ เริ่มแล้ว ดูความข้น ตรงนี้เป็นปลานะไม่ใช่ทิชชู่ไม่ต้องตกใจ เราใช้ปลานะเมื่อกี้ก็เห็นนะไม่ใช่ทิชชู่นะเราให้มันเดือดนิดนึงเดี๋ยวเราใส่ลูกชิ้น โอ้โห โอ้โห อยากรู้ว่าถ้า Boss มาเจอ Boss จะทำหน้ายังไง
อ่ะก็เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับ ขนมจีนน้ำยาแกงใต้เนี่ยครับทีมงานศาสตร์ทำให้เราก็นึกว่ามันอู้นึกว่ามันไม่รู้จักทำงานทำงานหน้าทำไมพักหลัง
คลิปออกช้า
คลิปออกโคตรช้าเลยเราก็ว่ามันทำอะไรกันสองคนว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนึกว่ามันแอบว่ามันแอบกิ๊กกันซะแล้วของที่ไหนได้มันมาทำขนมจีนน้ำยาน้ำยาใต้เผ็ดอย่างใต้เลย อืมเผ็ด อันนี้ปลาทูน่านะครับไม่ใช่กระดาษทิชชู่ <laughs>
แต่จริงๆมันคือกระดาษทิชชู่นะพี่ผมเบิกเงินไปเพื่อซื้อกระดาษทิชชู่ให้พี่
เอาเหรอ อันนี้คือกระดาษทิชชู่เหรอครับเนี่ย
แน่นๆเหมือนกันไง
<laughs> อืม อันนี้สั่งแบบหนานุ่มเป็นพิเศษ ม้วนหนึ่งใช้ได้ทั้งหม้อ อืมยังเผ็ด อืมกลับไปชิวเลย
มันมันให้พาร์ทเดียวมันหรือมันให้หนึ่งให้สาม
ใครอยากกินนะครับ ก็ไปทำเอาเองนะครับ
ตรงนี้
อืม ถ้าใครอยากได้สูตรนะครับ ขนมจีน น้ำยาใต้ เผ็ดเผ็ดวงเล็บกระดาษทิชชู่ <laughs> ปลาทูน่านะครับ อันนี้ล้อเล่น คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาได้หลักแสนแล้วกัน ผมไม่หวังเยอะ เดี๋ยวจะแจกสูตรนะครับ สูตรกระดาษทิชชู่ เผ็ดมาก
เพราะว่าตัวเองกินไงก็เลยเห็นแฟนกินด้วย ไปร่วมกวน
เนี่ย โอเค ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
อันนี้คือสูตรอะไรเนี่ย สูตรใต้
สูตรผมเอง
มีในไทยป่ะ ไม่เอาจริงๆ อันนี้คือสูตรเหนือใต้ออกตก
เหนือใต้สูตรผมเองเลย
ตอบไม่ตรงคำถามว่ะ
ใต้
ใต้ไง
สูตรใต้ใช่ไหมโอเค
ใช่
ใต้ลอยจังหัว
เราเราต้องชิมแบบอันนี้ป่ะวะ อะไรวะ
มาสเตอร์เชฟเหรอ
มาสเตอร์เชฟนะ
มาสเตอร์เชฟประเทศไทยซีซั่นห้า
คุณคิดว่า อันนี้ก็ของผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่ง
มีผู้แข่งขันกี่คน
คนเดียว เข้มข้นดีใช้ได้
เพราะใส่
ทิชชู่เยอะ
อันนี้มันเป็นไอ้นี่นะเว้ยคุณ มันเป็นทิชชู่แบบเกรดอย่างดีนะ ที่แบบหนานุ่มอ่ะ
หนานุ่มด้วย
อ่า
ดีไม่ติดคอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้เอาแบบไม่กินกับผักก่อนเนาะ เอาแบบชัดๆไปเลย จะได้รู้ ยิ้มทำไมวะ เริ่มกลัวเลยทิชชู่ยังมันเนี่ย อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งยังไม่ค่อยรู้ ขออีกรอบ มีก็เสิร์ฟผักกันเลย หมดนี่แหละ โอเค ไหนก็ไหนๆละ อันนี้เอาแบบเมื่อกี้โดนลูกชิ้นไปลูกชิ้นมันแบบเหมือนตัดรสชาติน้ำยาหน่อย เขาแบบเอาน้ำยาล้วนๆเลย เขาจะได้รู้ว่ามันมีน้ำยา
ต้องเล่าเลยวะ
อืม
อะไร
อร่อยอร่อยแต่มันไม่มีทิชชู่ใช่ไหม
ไม่มี
น่ากลัวมันข้นเกินอ่ะ อร่อยอร่อยเฮ้ยอร่อยคุณกินยังใช่นี่กูรออยู่
ผมกิน เผ็ดจ้า
อร่อย
อ๋อเหรอ
พี่อ้อยพี่อ้อยคนไหมพี่อ้อยคนไหมพี่อ้อยชิมหน่อยชิมให้น้องหน่อย ลาไปเสียทรงเลย เนี่ย
อืม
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 หวังว่าครั้งนี้
อร่อยอ่ะ
หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
แสงเก่งอ่ะ
<laughs> กล้องตัดออกมันไม่ได้ถ่ายยังไง
อร่อยอ่ะ
โอ้ย
ก็มันอร่อยอะทำไงอ่ะ
สมมุติไม่มีกล้องไม่มีใครดู
อืมอร่อยดี
โอ้โห
อร่อยจริงๆแล้วแซง
เอออร่อยจริง
กินทันทีขี้ทันควัน
อืม
เอาเมียกูจริงจังเลยทีนี้เอา
อืมอืม
ไอเอาของหวานมาเสิร์ฟด้วย เอาแล้วเป็นเป็นการเป็นงานเลยทีนี้อันนี้อะไรนะอันนี้สูตรสูตรใต้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรน้ำยาอะไร
อร่อยอ่ะ
กะทิ
น้ำยากะทิน้ำยากะทิสูตรใต้เหรอ อันนี้เคยทำก่อนหน้านี้เคยทำมาไหม
ทำทำทำประจำ
ก่อนหน้านี้ก็ทำใช่ปะแต่ดีกว่านี้
ใช่ใช่ตอนนั้นทิชชู่มันยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้
อืม กูเริ่มเชื่อแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยนะสิบให้ เก้าจุดห้าจุดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
เอาเฉพาะเทปนี้นะไอสัตว์
เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆนะไม่น่าเชื่อว่าความสามารถมันจะขัดกับหน้าตาได้ขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวดูหน้าตากล้อง ดูหน้าตากล้องดิ
เนี่ย
เนี่ย
อร่อย
ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> ครับอร่อยครับครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์
ดี
มันต้องสองคนเปล่า
ก็ดี อย่าลืมนะ
สวัสดีครับ
ถ้ามาคอมเมนต์กดเยอะๆนะครับ เดี๋ยวแจกสูตร
สวัสดีครับ
ขนมจีนกระดาษทิชชู่แห่งแดนภาคใต้
ฮัลโหลครับ